ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะ Cooper Channel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว patch นะครับ ประจำวันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2568 นะว่ามีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับ patch ใหญ่นะครับวันนี้ ก็เดี๋ยว ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่เลย รายละเอียดอัปเดตนะครับ Zone4 Extreme อัปเดตประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็เพิ่มกิจกรรมคูณ 2 ตู้ Deco นะปลดล็อก การซื้อไอเทมจาก NPC ซื้อสูงสุด ได้ 99 ชิ้นนะครับ อัปเดตระบบ random การแบ่งสายการแข่ง Gang War นะ อัปเดตไอเทมตู้โยกนะว่ามีอะไรบ้าง ก็นี่ครับในตู้โยกนะ มีพวกออร่านะออร่าต่างๆนะครับออ Crimson Radiant Trinity Ember status ก็ตามนี้เลยนะครับอยู่ในตู้โยกนะ อัปเดตไอเทมในไข่เซนเอกนะครับ ก็มีออร่านะ ออร่าในไข่เซนนะครับ ก็มีสีเขียวนะ Warden status ตามนี้นะครับ Solar Flare นะครับ status เหมือนกันนะ ในไข่เซน Inferno Bird นะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ Rose Radiant Crystal นะ แล้วก็ Blade นะ นี่ฉายานะครับ อัปเดตฉายาด้วยนะในไข่เซนนะครับ นี่ฉายาแบบลั่นจัดสายวอลต้องมีนะครับ hit 100 Spe Attack 200 นะ Super Attack Hit Ability 20%นะครับSpe Def 250 SP 1,500 นะ crit damage 15 Time Move Speed 50 นะ โคตรเร็ว วิ่งโคตรเร็วนะ ต่อไปก็เป็น ฉายาตัวซื้อเรื่องนะ hit def 250 นะนี่เหมาะกับสายถึกนะ ต้องมีนะเนี่ย Spe Def 250 HP 5,000 SP 3,000 นะครับ Time Move 30%นะ บารมีเมียฉายานี้ควรมีนะเนี่ย ลั่นๆนะ ฉายามันเท่นะฮะอันนี้บารมีเมีย hit 150 Spe Attack 150 นะครับSuper Attack Hit Ability 15%นะครับ Spe Def 125 นะครับ SP 1000 crit damage 10 แล้วก็ Time Move 40%นะครับน่าจะเป็นรองแค่อันนี้นะ ต่อไปเป็นฉายาพ่อบ้านนะ hit 170 Spe Attack 170 SP 1,500 crit damage 7.5 นะครับ Time Move 30%นะ อัปเดตไอเทมในกล่องBYX นะครับ นี่เลยออร่าลั่นๆออร่าดำกับออร่าขาว ครับ status ตามนี้นะครับเพื่อน ก็อัปเดตในไอเทมขุดนะ นี่ไอเทมขุดนะครับ ก็เป็นออร่าเหมือนกัน status ก็ว้าวๆนะครับนี่ status ตามนี้นะแต่นี้สังเกตนะครับเป็น ไอเทมขุดชิ้นนี้ก็เป็น sky เนี่ยเป็น ฟ้าปน ขาวปนสีทองนะ มันจะออกแบบฟุ้งๆหน่อย สวยนะอันนี้เป็นระดับ mythic นะครับ อันนี้ ระดับมิตรง mythic นะครับ crit 120นะ crit 230 spe attack 220นะครับ crit 10 crit damage 20 spe def 250 HP 3,000 SP 2,000นะครับนี่ สวยแถม status bar ด้วย แล้วก็อัปเดตไอเทมเฮียเปาแลกโปรนะครับ ปรับจำนวนการแลกไอเทมและ เพิ่มไอเทมใหม่นะครับ เข้ามาในนี่นะเฮียเปาและโปรตรงหน้า hotel นะ นี่ไปหาลงหาแลกหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เป็นอัปเดตแก๊ง buff นะครับโซน 4แก๊ง buff นะแก๊ง war นะอันนี้ ไม่ใช่แก๊ง war ดิแก๊งเป็นแก๊ง buff นะครับนี่ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะ นี่แก๊ง buff ก็ อัปเดต feature แก๊ง buff ใหม่นะครับปลดล็อกขีดจำกัด กดปุ่ม N เพื่อเปิดหน้า Info จะโชว์เลเวลของแก๊งนะ นี่ เลเวลแก๊งก็คืออันนี้นะ แก๊ง buff เนี่ยอันนี้ ก็มาดูกันว่าแก๊ง buff จะมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็ จะมีให้เลือกซื้อ โดยใช้แก๊ง buff coin นะครับ ซื้อได้จาก NPC ยูกินะ นี่เลย ก็มีพวกAttack Kit นะครับ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ใช้แก๊ง buff coin เหรียญแล้วก็ใช้100เหรียญนะครับ นี่ใช้ 50 เหรียญ50 เหรียญ50 เหรียญนะ สเป attack special นะครับ 1%ก็ใช้200 เหรียญ กันตีใช้ 100 เหรียญนะ กัน gift ก็ 50 เหรียญกันทีม 50 เหรียญกัน double 50 เหรียญนะครับ กันสเปรย์ก็คือกัน E นะครับ200 เหรียญนะ มันจะไม่เท่ากันนะ สังเกตดีๆนะครับ ก็ไปส่งไปซื้อกันได้ ก็ซื้อกันได้สูงสุดนี่3 buff นะ buff นี่นะสูงสุด3 buff นะครับ ประสิทธิภาพของแก๊ง buff จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของแก๊งนะครับ สูงสุดที่ 10 นะ แต่ก็ทำให้ได้แก๊ง buff ส่งผลเพิ่มขึ้นเป็น 10% นะ 10% นี่เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเลเวล 10 ของแก๊งก็ เลเวล 10 แก๊งก็จะได้เป็นส่งผลแก๊ง buff ก็ 10% นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนนี้คือ coin นะครับ ในยูกินะ ตามนี้นะครับเพื่อนๆเลเวลของแก๊ง buff สามารถเพิ่มด้วยการทำ quest นะ อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทำ quest แก๊งนะ มี quest แก๊งเข้ามานะที่มนุษย์ลำโพงนะครับนี่ อ๋อ quest แก๊งนะครับ แก๊ง daily นะ1 2 3 4นะ4 quest เลเวลของแก๊ง buff จะถูก reset กลับมาเป็นเลเวล1โดยอัตโนมัติ ทุกวันที่1ของเดือนนะครับ ก็คือจะ reset กลับมานะ ทุกวันที่1ของเดือนก็กลับมาเป็นเลเวล1อัตโนมัตินะครับ quest แก๊ง daily จะ reset และกดรับได้เวลาตี 4นะหากมีแก๊งใหม่หรือเข้าร่วมแก๊งก็ต้องรอเวลาที่ reset นะครับ ถึงจะรับ quest ได้นะ เดี๋ยวบางคนแบบทำไมมันยังไม่ขึ้นอะไรเนี้ยก็ต้องดูนะตรงนี้นะตี 4นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ หากมี quest แก๊ง daily เหลืออยู่ใน quest ที่กำลังดำเนินการ เมื่อถึงเวลาตี 4 quest แก๊งนี้จะถูกลบหายไปโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ EXP แก๊ง 50,000 EXP 5 EXP นะครับ อันนี้ ไปทำกันได้เด้อ เนี่ยครับจะได้แบบนี้นะ สมมติกดใช้ไป 1 2 3 นะครับ อันนี้เป็น 1% อยู่นะ มีระยะเวลาบอกนะครับ 1,438 นะครับ ประมาณนี้นะครับ รูปเวลาได้แก๊งบัฟก็ขึ้นแบบนี้นะ หัวหน้าแก๊งและรองแก๊งเท่านั้นนะครับ สามารถยกเลิกแก๊งบัฟได้ ยกเลิกและซื้อใหม่ได้ทันที ระยะเวลาของแก๊งบัฟนั้นจะหายไปทันทีนะครับ กดยกเลิกปุ๊บหาย เหลือ2ละ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะแพทวันที่ 14 นะครับ 14 สิงหาคมนะ วันนี้ก็เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาที่แบบว่า ชาวโซนโฟไม่เคยเห็นนะ ก็จะได้เห็นนะครับ ก็คือ ดีนะครับ โดยรวมก็คือดีมากเลยแผ่นนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ผมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ